สวัสดีพี่ๆทางบ้านทุกๆคนนะครับ วันนี้น่าจะเป็นคอน ส่งท้ายของโอมนะครับในตรีมหัวใจลายพรางก็โอ้มีรูปสวยๆขึ้นมาด้วย เป็นอีกหนึ่งคอนที่ โอมตั้งใจมากๆเลยนะครับ เพราะว่าก่อนที่จะ ได้ไปรับใช้ชาติ เอาตรงๆความรู้สึกของโอม มัน ยังไม่อยากไปเลยนะครับอยากอยู่กับพี่ๆมัน รู้สึกแย่ไปหมดแต่ มันต้องสู้ครับเพราะว่า มันเป็นอีกหนึ่งความภูมิใจนะครับที่ มันมีน้อยคนที่จะได้ใบแดง แต่ โชคชะตาน่าจะเลือกโอมแต่โอมก็ภูมิใจนะครับ ที่เกิดมาครั้งหนึ่ง ได้รับใช้ชาติ ขณะที่โอมเข้าไปฝึกโอมไม่รู้หรอกว่า โอมจะได้ ลาออกมาวันไหนแต่ ในตอนที่โอมยังฝึก เลยนะครับ เพราะว่า โอมก็อยู่แบบ อยู่ค่ายเนาะก็ เล่นมือถืออะไรทุกวันคุยกับพี่ๆแฟนคลับทางคอมเมนต์อะไรก็ไลฟ์สดคุยกันนะครับ พอวันหนึ่งเปลี่ยนจากจับไมค์มาจับกระบอกปืน มันก็ใจหายอยู่นิดนึงนะครับ แต่ ก็ต้องสู้ต่อไปครับ หวังว่าพี่ๆคง รอน้องชายคนนี้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณที่รัก support แล้วก็ ไม่เคยทิ้ง น้องชายคนนี้ไปไหนนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ